กำลังนั่งรอ รถอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยรถออกบ่ายสามวันนี้ผมเดินทางจากมันดาเลย์มุ่งหน้าไปอินดอจีนะครับ รถออกบ่ายสามเขานัดมาที่บ่ายสองครึ่ง ก็ นั่งอยู่ข้าง หลัวทุเรียนนะครับ ทุเรียนหอมมาก กินได้กินไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาต้องแพ็คของโดยการเอา มาบัตรไปผูกก่อนทุกอันแล้วก็จะเอา เอ่อตั๋วปลายตั๋วให้เรา ใครที่จะเอาของออกจากใต้รถได้จะต้องมีบัตรนะครับ เป็นบัตรดีๆเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศแถวนี้กันแป๊บนะครับ ภารกิจของผมจะเดินไปดูเดินทางไปที่อินดอจีจะไปดูหมู่บ้านไทยดำเอ้ยไทยแดงนะครับ มีไทยแดงอยู่ห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นคน สี่สิบหมู่บ้านนะครับ ก็อยากจะไปดูความชีวิตความเป็นอยู่ของเขาครับ เช็คตั๋วนะครับ ซ้ายมือนี่ก็เช็คของเตรียมของกัน เขาจะใส่กระโปรงเป็นผ้าถุงลายนี้เป็นลายมาตรฐานของชาวกะฉิ่นนะครับ สวยงามมากผมก็ชอบครับ กระเป๋าอยู่ด้านนอกรอขึ้นรถข้างนอกครับ ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบนาทีรถออกครับ บรรยากาศบนรถนะครับ ผมกำลังเดินทางจากมันดาเลย์ ไปที่อินดอจีครับ ก็จะไป หาไทยแดงดูบรรยากาศของทะเลสาบ ที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนคนกำลังขึ้นรถนะครับตอนนี้ สิบแปดจุดหนึ่งแปดนะครับ ตอนนี้ก็หกโมง สิบแปดนาทีเดินทาง ได้เลยครับ ก็แสงนิดนึงพระอาทิตย์ ใกล้จะตกดินครับยามเย็น กระจกมืดนิดนึงก็เลย ไม่ชัดนะครับ สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา หกโมงยี่สิบหกนาที ตามเวลาที่พม่า mrhotsia อยู่บน รถโดยสารนะครับ จะเดินทางจากมันดาเลย์มุ่ มุ่งหน้าไปที่อินดอจี จะถึงที่อินดอจีประมาณหกโมงเช้าครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอากาศ ก็สวยดีครับเลยถ่ายมาฝากกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม การเดินทางของผม mrhotsia นะครับทริปนี้ที่อินดอจีนี่มีชาวไทยแดงอยู่ ห้าหมื่น คนนะ สี่ สี่สิบหมู่บ้านนะครับ ก็ชาวไทยแดงก็ไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ก็คือชาวไทยที่พูดภาษาไทย และเขาเหล่านั้นชอบสีน้ำเงิน แต่เขาชอบลูกไม้ที่ปักไปบนลวดลายผ้าสีน้ำเงินเป็นสีแดง เลยเรียกไทยแดงนะครับ ส่วนไทยดำไทย ขาว ที่อยู่ที่เวียดนามก็เรียกตามการแต่งกายเหมือนกันนะครับ ไทยดำหรือลาวซ่งที่อยู่ที่เมืองไทยนั่นเองนะครับ ก็ชมพระอาทิตย์ตกดินไปพร้อมกับผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เช้าๆเจอกันนะ เดินทางมาถึงจุดพักรถครับก็ตอนประมาณสัก ทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆครับพักกินข้าว แอร์ไม่ค่อยดีครับมาทริปนี้ร้อนไปหน่อย แอร์ไม่ค่อยดีแล้วก็เข้าห้องน้ำเริ่มเป็นกลิ่น ร้านอยู่ทางขวามือนี่ครับ ก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนแล้วก็พักสักสิบยี่สิบนาทีมั้ง เดินทางต่อไปนะครับ บรรยากาศมืดสนิทครับ ตีสองตีหนึ่ง สามคันบางคู่ก็ ก็จอดให้ฉี่ครับ เจอกันอีกทีตอนเช้าแล้วกันนะ อากาศก็ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ เช้าแล้วครับ เขาให้เราไป แปรงสีฟันอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นถัดมา พักกินข้าวนะ แปรงฟันอะไรครับน่าจะใช่ครับเอ๊ะไม่ใช่ครับ คนลงคนลง ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงโฮบินต้องลงที่โฮพิน นะครับที่จะต่อไปที่ อินดอจีได้ บนรถนี่หนาวมากครับ ฝนตกข้างนอกด้วยอุณหภูมิในรถนี่สิบห้าองศา ก็ ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมานะครับไอ้ต้องย้ำเลยครับ รถของเอ่อข้างรถที่เขียนว่าบริษัทลัคกี้เนี่ย มีออกวันละเที่ยวหนึ่งออกตอน สามโมงเย็น ไปมิจินาก็ถึงประมาณ ห้าโมงเช้าแล้ว หรือสี่โมงเช้า ต้องเอาเสื้อกันหนาวไปอย่างดีเลยแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าห่มได้อย่างดีไม่มีแจกให้นะ ทางมาถึงโกบินนะ ดีครับที่ ตื่นมาพอดีแล้วก็ดู เอ่อแมปก็เห็นว่ามาเป็นโกบินพอดี ก็เลยลงครับ ไม่แน่ครับ อาจจะพักที่นี่คืนนึงไม่อยากที่จะ เดินทางเหนื่อยเกินไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โกบินครับ ครับนี่คือรถที่ผมจะเดินทางไปที่ อินดอจี lake ครับ ก็ นั่งข้างหลังครับ เดินทางแค่ชั่วโมงครึ่งครับ ก็ประมาณไม่ได้ดูว่าประมาณกี่กิโลนะ ผมว่าสักแปดสิบร้อยแปดสิบหรือร้อยกิโล ก็นั่งไปเบียดเบียดกันไปแบบนี้ครับ รถขนของนะ ตามหนังสือเราที่พเน็ตเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ เอ่อ สามชั่วโมง แต่พอมาที่นี่ติดต่อจริงๆใช้เวลาเดินทางแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง โอเคครับเก้าโมงรถออก เดี๋ยวผมคงจะจิบกาแฟ แล้วก็ รอเข้าน้ำท่าแปรงฟันสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรถคันนี้ โอเค สุดยอดแน่ๆครับ อ๋อหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ารถห้าพันก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้องไปรออีกมุมนึงครับ ตอนนี้ ไปร้านกาแฟ อยู่ที่โฮปินนี่แหละ ตกลงว่า ผมไม่นอนที่นี่นะ เพราะว่าอยากจะไปถึงที่หมายเร็วๆ มันใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเอง ที่แรกคิดว่าสามสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมากินกาแฟรอรถออกประมาณแปดโมงแล้วแต่อารมณ์ครับ คันนี้เป็นคันแรกครับ ออกแปดโมง อย่างช้าไม่เกินเก้าโมง เดี๋ยวกินกาแฟรอสักนิดนึงครับ อาจจะเดินเล่นแถวนี้รอ โอเคครับ มาเดินเล่นนิดนึงครับ นี่คือถนนเส้นหลักนะ ขวามือนี่ ไป มิจินาคือมาลาเลซ้ายมือคือมิจินา แต่ผมอยู่ก็คือ โฮฟิน นะครับ เป็นจุดที่จะต้องต่อรถไปที่ อินดอจี เห็นบรรยากาศของเมืองนิดนึงครับยามเช้า สั่งกาแฟครับ ที่นี่ กาแฟเขาจะไม่ใช้ Coffee Mix ครับ ผมชอบครับ มันจะออกสไตล์คาปูชิโน่ท้องถิ่นนะ แก้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ ก็ กว่ารถจะออกประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งแล้วนี่เขาเป็นบรรยากาศของร้านกาแฟที่อยู่ที่นี่นะ ประมาณนี้ครับ สั่งกาแฟมา ก็มีจริงๆเขามีเป็นอาหารเช้าด้วยนะ เป็นพวก ปันโกเนี่ยผมไม่ได้สั่งนะครับ นี่ผมก็ เนี่ย ชิมนะครับ รสชาติคล้ายๆกับ ชาเลยแต่เป็นกาแฟเหรอ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวปวดหัวหรือเปล่าเรากินน้อย ไม่ได้กินกาแฟแล้วผมจะปวดหัว อืมอร่อยครับ รอแป๊บหนึ่งถ้าหิวอาจจะต้องสั่งข้าวผัดมาตรงว่าวันนี้ถึงอินดอจีแน่นอนครับได้รถเรียบร้อยแล้วด้วย มุมหนึ่งครับ ก่อนพระบิณฑบาตนะครับที่นี่ก็จะมีคนตี เขาเรียกว่ากังสดาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะครับบรรยากาศยามเช้าที่ โพพินนะครับ เมืองต้นทางสำหรับไปอินดอจีนะครับ ผมรอรถที่จะไปอินดอจีอยู่ตอนนี้ นะครับตอนนี้อยู่บนรถโดยสารที่จะเดินทางไป <coughs> อินดอจีเรียบร้อยรถ ห้าพัน ก็ตอนนี้ ก็บางคนก็พูดไทยได้อย่างพี่คนนี้พูดไทยได้นะเขาเป็นไทยหลวงพี่ก็พูดไทยได้ ก็อยู่เป็นคนไทยที่อยู่อินดอจีมีมันห้าหมื่นคน หรือเรียกว่าเลดไทยหรือไทยขาวครับ มีประมาณสี่สิบหมู่บ้าน คงจะได้ไปดูวิถีชีวิตของเขาเหล่านั้นครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถเรียบร้อย เออนะอ่า เรียบร้อยครับ ก็รอรถออก เห็นบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งจากนี้ไปครับ ไปที่อินดอจี บรรยากาศบนรถนะครับ ก่อนที่จะเดินทางอินดอจี ข้างหลังนี่นั่งกันประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองคนครับ ยังไม่จบครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นรถกระบะขนของ แล้วก็นั่งบนของอีกทีหนึ่ง คนขึ้นมาเรื่อยๆครับนะครับ ก็ถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้นะครับก็นั่งสบาย แต่ต้องเอาออกเพื่อให้คนเขานั่งได้ หวังว่าคงคงจะครบแล้วมั้งครับ แป๊บนึงครับ รถออกเดี๋ยวดูวิวระหว่างทางว่าเป็นไงบ้างนะครับ ค่ารถคนละร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนะครับ ก็ห้าห้าหมื่น คูณสามก็สามสิบห้า ประมาณร้อย หกสิบร้อยเจ็ดสิบบาท ประมาณนั้น แต่ข้างหน้านั่งหน้าจะเสียคนละสามร้อยบาทนะครับ นั่งหลังดีกว่า ทางจาก เอ่อ โม โฮอิน โมโมโมพิน มุ่งหน้าสู่อินดอจี โอ้อ้อมไปฝั่งนู้นเลย ปั๊มน้ำมันนะที่ โพ โพฟินโพฟิน เดินทางรถเราจะออกจาก อะไรนะเมืองอะไรนะโพฟินโพพิน โพปินไปที่อินดอจีนี่พี่คนนี้พูดไทยได้แล้วก็ที่เหลือนี่ก็คือไปด้วยกันทุกคนก็จะไปแถวๆอินดอจีที่นั่นแหละมีหมู่บ้านอยู่เยอะและมีทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันสุดยอดครับบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคครับไปเลย คือ landscape ของเมืองนะเขาเรียกว่าอะไรเรียกเป็น จุดที่คนมาต้องมาสักการะก็คือพระนอนอยู่ที่เมืองโฮฟิน กำลังเลี้ยวซ้ายขึ้นไปจะต้องผ่านพระนอนตรงนี้ครับ โอ้ทางขึ้นเขายาวเลยครับข้างบนนี้เป็นที่สูงแน่ บรรยากาศระหว่างทางไปครับเป็นท้องนา เมื่อขึ้นไปบนภูเขาแล้วบนภูเขาจะมีทะเลสาบอยู่ ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์เลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเขาก็ออกไปทำไร่ทำนากัน มองไปด้านหลังก็เป็นวิวประมาณนั้นครับ เสียงเหมือนล้อจะหลุดเลยนะ เป็นทางขึ้นไปเรื่อยๆครับ ชันบ้างไม่ชันบ้าง ขึ้นสู่ที่สูง ลงข้างบนก็ขับมอเตอร์ไซค์ลงมากัน นั่นคือทะเลสาบอินดอจีอยู่ฝั่งซ้ายมือ ขึ้นมาปุ๊บเจออีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ยี่สิบห้ากิโลเมตรคูณสิบสี่กิโลเมตรความกว้างความยาวของทะเลสาบ ดูเข้าไปใกล้ๆนิดนึงครับ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านริมทะเลสาบอินดอจีครับ ก็ตอนนี้เดินมาถึงแล้วเห็นพร้อมๆกันเลยครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่สุดนะหมู่บ้านนี้ ไปไปครับกำลังลงครับ
ကဲ bye bye
บ๊ายบาย see you
ဘိုင်ဘိုင်နဲ့တော့
ไม่ถึงครับผมต้องขึ้นต่อไป เอาของลงเฉยๆครับนี่เป็น พี่น้องที่เดินร่วมทางกับผมมา เอาของลงจากรถนะครับ ผมต้องไปอีกประมาณสี่หมู่บ้านนะครับไปอีกฝั่งนู้นของทะเลสาบ บ้านแรกไปยังไม่ใช่ครับบ้านนาโม ไปอีก นาโมซิก ไปอีกสักสามหมู่บ้านจะถึงหมู่บ้านอินดอจีเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศของ
Namo ada
อันนี้บะนามอใช่ไหม
ada industri. Ya, ya dulu
What what name of this village?
Namo ya.
นามอ นี่บรรยากาศด้านหลังครับ
ထိုင်းနိုင်ငံမှာသူတို့နဲ့အဲ့ဒါအလုပ်သွားလုပ်နေရတယ်ထိုင်းထိုင်း
Ya.
ထိုင်းဘာအလုပ်သွားလုပ်
ผมกำลังอ้อมทะเลสาบอินดอจีไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้มีควายเยอะเลยครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นทะเลสาบนะ เขาเลี้ยงควายไว้เยอะมาก
ဟိုတော့ ကနေဆိုအင်းကြီးအကျယ်ကြီးမတော့
ไม่รู้ว่าเขาจะมีการหาปลาหาอะไรหรือเปล่าครับ
လုံးတော့ရနေရာကျင်း
ไหมหนอครับ หมาหนอ ก็อีกสองหมู่บ้านก็จะถึงหมู่บ้านอินดอจี เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริม ทะเลสาบอินดอจีอีกแห่งหนึ่งนะครับ โอ้มีวัดด้วย เกสต์เฮาส์แล้วครับก็ชื่อว่าอินดอร์มาทาเกสต์เฮาส์นะครับลอนดอนวิลเลจ นี่กำลังเนี่ยลงนะครับขอของลงมาก่อนครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ indawgyi lake ครับ ครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปครับ
เออไปแล้ว
ขอเบอร์โทรศัพท์เขาไปหน่อยเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อติดขัดอะไร โอเค
မင်္ဂလာမင်္ဂလာ
ฝนตกหนัก ฝนตกหนัก สวนสนุกเลยครับ สบายแล้วมีของกินข้างๆที่สบายเลย ชื่อนี้ครับอินดอร์เมซาเกสเฮาส์เมทาเกสเฮาส์เป็นของทหารนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในโอ้ดูคนแบบไปมาดิใส่ชุดแบบชาวไทยเลย โอเคไปข้างในเอาไปแป๊บนึงก็พอแล้ว ห้องที่ผมพักคืนนี้นะครับสุดยอดครับกางมุ้งนอนแบบนี้ เป็นของทหารนะแล้วก็มีโต๊ะทำงานให้หนึ่งโต๊ะมีกระจกให้หนึ่งอัน ห้องน้ำอยู่แยกตรงนี้ครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็อยู่ริมทะเลอย่างนี้เลย ทะเลสาบอินดอจีโอ้สุดยอดจริงๆครับมีน้ำให้แบบนี้ <laughs> โอ้เยี่ยมเลยครับ ก็ ขออนุญาตเข้าที่พักก่อนครับยินดีต้อนรับอีกทีนึงครับสู่อินดอจี เปิดหน้าต่างออกไปก็คงจะสบายครับไม่มีแอร์ครับไม่ต้องพูดถึงอยู่ได้เลย หน้าต่างเป็นแบบนี้ โอเคครับ